สวัสดีครับพี่น้องและเพื่อนๆทุกคน วันนี้ออกมานอกสถานที่ มาเที่ยวเมือง samut prakan ก็คือเมือง โบราณนะครับ ว่าแล้วก็ไปดูข้างในกันนะครับ มาถึงปุ๊บประตูแรกอยู่ซ้ายมือเลยนะครับเป็นรูปของ อ่าพญานาคราชชื่อระ ชื่ออะไรเนี่ยผมอ่านไม่ถูกนะเนี่ยเพื่อนๆช่วยอ่านดูนะ เนี่ยอ่านไม่ถูกเลย นะฮะ อะไรอ่านว่าอะไรดีเนี่ย มีชื่อว่า เอระกบตะตนคราชโอเคเอาตามนี้ก็แล้วกันนะครับเนี่ยแต่เนี่ยอยู่ซ้ายมือเข้ามาจะเจอ อ่าพญานาคราชอยู่ซ้ายมือก่อนนะครับ แล้วไปที่ขวามือครับ โอเคขวามือโอเคอย่างนี้อ่านถูกนะครับอนันตนาคราชนะครับชื่อ พญานาคราชฝั่งขวามือนะครับแล้วเราก็เดินเข้าไปข้างในนะครับเมืองโบราณ โอเค เดินมาแล้วครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็นคลองนะฮะเป็นสะพานข้ามคลอง ตรงนี้เป็นสะพานข้ามคลอง อ๋อโอเค สะพานข้ามคลอง ฝั่งซ้ายก็เหมือนกันนะเป็น สะพานข้ามคลองนะฮะ เมืองเนี่ย เมืองโบราณ นี่ครับพอเข้ามาข้างในตรงนี้จะดูเห็นคลองชัดเจนนะครับ นะครับ ขวามือจะเป็นร้านอาหารชื่อร้าน โอยุเมืองโบราณนะครับเป็นร้านอาหาร ตอนนี้ก็มีทัวร์เข้านะครับ เยอะมากฮะวันนี้ กี่คันไม่รู้มีรถ ตำรวจนำทางด้วยฮะเนี่ย เนี่ยกำลังเข้ามานะครับ พอหันหน้าออกถนนนะครับก็ตรงนี้จะเป็นป้าย ทางออกถนนเขียนว่าอะไรฮะพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบหก หกสิบปีเมืองโบราณ samut prakan สิ่งมหัศจรรย์ของคนไทยเพื่อคนทั้งโลกนะฮะ ตรงนี้นะฮะ โอเค ไปเดินไปข้างในนะครับ โอเค ก็ไม่เจอพญานาคทางออกก็มีอีกชื่อหนึ่งนะครับหรือว่าชื่ออะไรนะครับ นี่อันนี้อ่านออกนะครับวาสุกีนาคราชนะครับ นี่นะครับ อ่าอันนี้อยู่อยู่ฝั่งซ้ายมือขาขาออกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางขวามือเหมือน ไม่รู้ผมคิดเอาเองครับมันเหมือนแบบ สมัยก่อนว่าเป็นพญานาคเพื่อปกบ้านปกป้องเมืองอะไรประมาณนี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ ฝั่งนี้ชื่อจุลินทนคราชนะครับเนี่ยฝั่งขวามือขาออกนะครับเนี่ยขาออกทางออกถนนนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเข้านะครับ อ่าโอเค พอเข้ามาแล้ว ตรงนี้ซ้ายมือ เนี่ยจะเป็น สถานโบราณจำลอง อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่รู้ชื่ออะไรผมยังไม่ได้ดูน่าจะเป็น อ่าจำลองมาจากแถว ใกล้ๆอะไรถนนพระอาทิตย์น่ะตรงนั้นหรือเปล่าครับป้อมปราการหรือเปล่าฮะ หรือป้อมพระจุลอะไรนี่แหละผมไม่รู้นะอันนี้ไม่เข้าใจฮะอันนี้คืออยู่ขวาอยู่ซ้ายมือ นะทางทางขวามือเข้ามาแล้วก็จะเป็นร้านอาหารโอยัวนะครับ พอเข้ามาตรงนี้จะเป็น อันดับแรกเลยครับมาปั๊บเจอน้ำพุเลยนะฮะเนี่ย ตรงนี้เหมือนเขาเรียกอะไรตรงนี้ พระพรหมสีหน้าหรือเปล่าแบบว่า คล้ายๆพระพรหมสีหน้าเขาเรียกเทพอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ อ๋อจริงๆเลยครับเป็นท้าวมหาพรหมนะครับเนี่ย ครับ มาเจอเป็นท้าวมหาพรหมพอมา ทางขวามือของทางเข้านะครับ จะเป็นรูปของ อ่า พระนางมหาเทวี จายเทวี ทรง นกยูงนะครับเนี่ยสวยงามครับ โอเคนะครับเนี่ยคือบรรยากาศทางเข้า มาถึงก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือเข้ามาแล้วข้างยังไม่ได้เข้าข้างในนี่คือเข้าผ่านจากเข้าประตูเฉยๆนะครับ เนี่ยฮะนั่น อันนี้คือไปทางออกนะครับ โอเคครับ